ำอะไรกันจ้า ทำอะไรกันเนี่ยสองคนเนี่ย
ทำอาหารค่ะ
ทำร้านอาหารแล้วน้องมีนล่ะ
เป็นคนซื้อ
น้องมีนทำอะไรล่ะ
ไม่กินแตงกวา
ฮะ
กินแตงกวา
ทำแตงกวาอะไรทำแตงกวา
นี่ไงเขาบอกว่าเขากินแตงกวา
อ๋อจะกินแตงกวา
ใช่
รู้ไหมเนี่ยที่นี่ที่ไหนเนี่ยน้องมีนนะ
ไม่
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวล้ม รู้ไหมที่นี่ที่ไหน
ที่นี่ที่กุม
ที่นี้ที่สถานีรถไฟตลาดร่มหุบจังหวัดสมุทรสงครามจ้า
เนี่ย
ไหนที่ไหนไหนเนี่ย
เนี่ย
อะไรอ่ะ
รถไฟ
ฮะ
เนี่ยรถไฟกับ
ไหนรถไฟอยู่ตรงไหน
นี่ไง ตรงนี้มองมาตรงนี้ดิเนี่ย
อะไรเขาเรียกอะไรนะตู้อะไรเนี่ย
รถไฟ
โอ้โห โอ้ย กินแตงกวากินเฉยๆอ่ะ อร่อยไหมล่ะ อร่อยไหมคะ
อร่อย พูดสิอร่อยค่ะอร่อยค่ะ เรียบค่ะ
วันนี้มาหาเขาที่สถานีรถไฟแม่กลองเขามากับแม่เขาเขามาขายอาหารกัน
ที่เรือของปราสาท
ฮะ
เรือของปราสาท
อะไรเนี่ย
ไอติม
ไอติม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้
เป็นขึ้นไป มาตีลังกา
อ้าวลงมา
ไม่เอา แค่นี้ก่อนนะกดไลค์กดแชร์ให้ฟังให้กับน้องมีนด้วยนะคะกำลังใจให้น้องมีนด้วยนะคะบ๊ายบาย